นี่คือโอกาสพิเศษที่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การทาน Fine Dining Halal ในยานอวกาศใจกลางทองหล่อ กรุงเทพมหานคร ลี่หยางสเปซชวนแฟนเพจ INPRAYGROUND มาเปิดประสบการณ์สุด Exclusive มอบบัตรของขวัญรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง รวม ยี่สิบ ที่นั่ง ให้คุณได้ตื่นตาตื่นใจไปกับการเดินทางสู่อวกาศ การพรีเซนต์อาหารสุดครีเอทีฟและรสชาติที่ยอดเยี่ยมแปลกใหม่
Flying to the moon with a heart oh thankful. Oh,
ร่วมสนุกชิงรางวัลบัตรของขวัญได้ง่ายๆ เพียงส่งบทความ โปสเตอร์ หรือคลิปวิดีโอสุดสร้างสรรค์ในหัวข้อ ริสกีที่ดี เริ่มด้วยหัวใจที่ขอบคุณ จะเล่าจากเรื่องจริง ถ่ายทอดประสบการณ์ หรือสะท้อนแนวคิดก็ได้ โดยคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เท่านั้น เนื้อหาที่ได้รับการโหวตมากที่สุด และโดนใจคณะกรรมการมากที่สุด รับรางวัลไปเลย ผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะถูกพิจารณาตามเกณฑ์ ความลึกซึ้งของเนื้อหา ความสร้างสรรค์ ความน่าเชื่อถือ พลังแห่งแรงบันดาลใจและที่สำคัญ ต้องเป็นต้นฉบับของตัวเองเท่านั้นหมดเขตส่งผลงานวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ประกาศรางวัลผู้ชนะวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน ผ่านแฟนเพจ INPRAYGROUND ผลงานที่ส่งมาอาจได้รับการเผยแพร่ผ่านเพจ INPRAYGROUND พร้อมเครดิตผู้สร้างสรรค์ผลงาน
Shukr.